ครับผมสวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็เอาปลวกมาให้เด็กๆกินครับผม เด็กๆกินปลวกครับผม ชุด ประดูดำก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะฮะตัวเมียนะครับ นี่ก็จะเป็นประดูเป็นมะขามครับผม ตัวนี้เป็นแม่บุญธรรมนะครับ นี่ แม่มือปืนครับผมมาไว้เลี้ยงลูกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นคู่เกิดเจ้ามะลิครับผมนี่ศีสาเนี่ยนะครับตัวเมียศีสานี่เป็นคู่เกิดเจ้ามะลิครับผม นั่นก็เป็นลูกไก่เพิ่งฟักครับผม นู่นครับ นี่สาวๆครับผม